เป็นกำลังใจให้ด้วยเอาแม่อ้อยแม่อ้อยเปลี่ยนเฟซไหมบอกครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าจริงๆแล้วฉากปีนี้มันจะเป็นในรูปแบบ มีความ เป็นเอกลักษณ์ใจเกินร้อยในลักษณะของโทนสีนะครับสีนี่คือรู้เลยว่าเป็นสีของใจเกินร้อย สีใจเกินร้อยสีบอยศิริชัยคือสีอะไรครับ ครับ อันที่สองก็คือเป็นเอกลักษณ์ลายผ้าของจังหวัดมหาสารคาม นั่นคืออะไรครับ ลายผ้าอย่างนี้นะครับมันจะมาปรุงเข้ามาเป็นฉากใจเกินร้อยแล้วก็อันที่ หมายเลขหนึ่ง มันก็เปรียบเสมือนอะไรครับดวงตะวันนะ นี่แหละครับมันก็สี่ สามข้อนี้ ที่ผมให้โจทย์กับคนออกแบบไป ได้เจอผู้สาวโอ้ยจังเม่นเจ้าถือใจคัก ได้ซ้อมคักคักโอ้ยจังเม่นเป็นตาหายตั้งแต่เป็นบ่าวกับพ่อผู้สาวมามากมายยังบ่มีไพรเบรกสายตาอายปานนี้ ยิ้มแต่ละทีคนซ้อมทั้งพี่หัวใจสิวายดังนางสาวไทยที่เดินโยกย้ายบนเวทีเพียงเพื่อสบตา หัวใจไอ้งงหลงบ้านเลขที่มึงเจ้าอย่าหลงบ้านเลขที่เด้อ แพ้ทางคนนี้แพ้เธอคนนี้ แล้วล่ะ นัดต้องจับคู่ใส่บานพับ นับเบิ่งมันมีจักชิ้นป๊อป1 2 3 4 5 6 7 8 8ชิ้นพอดี บ่แม่นเก้าชิ้นซ้ำติเก้าชิ้นเด้อนี่เก้าชิ้นกระจงอันกลางไว้ มันก็สิได้เป็นจักชุดเป็น4ชุดแม่นบ่ เป็น4ชุดกับอันนึงนับไปถ้าไปซื้อบานพับมาใส่ ไลฟ์อะไรครับเพิ่งเข้ามาอ๋อไลฟ์สดของใจเกินร้อยครับวันที่11นี้นะครับ112 บาทครับผมเฮ็ดอีกรอบนึงครับเฮ็ดอีกรอบนึงเพราะต่อลมหายใจ ให้พี่น้องได้ม่วนกันพร้อมละบ่อยากให้พี่น้องเงียบเหงาบ่อยากให้บ้านเฮาเหงานะครับจะลดขึ้นอีกมือนึงก็คือมือ วันที่11นี่อีก2มือมีเวลาอีก2มือแต่ว่าเขาคุ้มเลยครับมือนี้ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับมันดีตรงที่เหมือนร้องให้เมียนี่แหละครับมากหลาย ปันวิวให้เนี่ยโอ้ยแต่นี่ผมก็ภูมิใจแล้วเหมือนที่ผมเล่าใช่ทั้งช่องก็คนติดตามยังไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นอีกช่องหนึ่งที่เราไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะคนติดตามแค่50,000ก็คนตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้น60,000กว่าจะ70,000แล้ว นะครับแต่ก็คิดว่าแบบเหมือนกับ คือเราจะต้องมันจำเป็นที่จะต้องปล่อยเพลงเพราะว่าเราจะเอามาใช้ประโยชน์ในช่วงเปิดวงใช่ไหมครับเลย เอาลงต่อๆกันเลย พี่น้องก็อย่าเบื่ออย่าเซ็ง